สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะ นับตั้งแต่การเกิดนะครับวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับโควิด สิบเก้า ระบาด เราจะเห็นว่ามีนักเศรษฐศาสตร์นะนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์หลายท่านนะมาพูดกันว่าถ้าสามารถจำกัดโควิด สิบเก้า ได้ในครึ่งแรกของปีนะจะฟื้นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่พอเลยมาจนถึงสิ้นปีก็ดูเหมือนว่านะโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่สามารถจำกัดได้ ถึงแม้ช่วงนี้จะมีข่าวดีนะครับว่าอาจจะมีโอกาสที่พบวัคซีนนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แปลว่านะครับเส้นทางนะของการถดถอยเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงและหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากข้อมูลเมื่อต้นปีนะนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็คาดการณ์กันอย่างน้อยๆก็ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกว่าจะฟื้นคืนกลับมาได้เท่าเดิมนะครับนั่นคือเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเร็วที่สุดแต่สำหรับมุมมองผมเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมมีเหตุปัจจัยหลายตัวนะที่มาเข้าสู่สมการการมองผ่านมุมมองบูรณาการของผมนะครับที่มองจากเหตุสู่ผลความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านและมีความยืดหยุ่นที่สำคัญนะครับที่ผมมองต่างจากนะครับนักวิเคราะห์ต่างชาติคือผมมองผ่านหลักที่เรียกว่ากฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นั่นก็คือว่าเหตุดีผลดีเหตุไม่ดีผลไม่ดีทุกอย่างย่อมมีมาแต่เหตุโดยเฉพาะนะครับเรื่องของศีลธรรมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าประกอบนะจากข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าผมให้ระยะเวลาต่ำสุดที่เรียกว่าปลอดภัยเนี่ยคือต้องผ่านพ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือต้องผ่านพ้นที่จุดกึ่งกลางของทศวรรษนี้นั่นเอง ผมถึงเรียกว่าปลอดภัยนะ ถ้าอยู่ในระหว่างนี้เราต้องเฝ้าติดตามสัญญาณนะครับในปี หกสี่ ในปี หกห้า นะตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายคลิปแล้วว่าถ้า จี ดี พี นะยังไม่ดีขึ้นแล้วเกิดติดลบนะครับในปี หกสี่ หกห้า เนี่ยมันก็จะเป็นการยืนยันทางตัวเลขนะครับว่าจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า จี จี ดี Global Great Depression หนึ่งในเหตุผลนะครับที่ผมมองนะซึ่งอาจจะมองต่างจากนักวิเคราะห์ต่างชาติ นะครับนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆคือผมมองวงรอบที่เรียกว่า Super Cycle นะ หรือเราเรียกว่า Long Wave นะครับคลื่นระยะยาวตัวนี้ก็เรียกว่าคลื่น Kondratiev ซึ่งเป็นคลื่นนะที่มันจับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนะช่วงขึ้นช่วงลงนะของวัฏจักร นะเศรษฐกิจ การเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ย มันมีมีช่วงขึ้นช่วงลง ซึ่งรอบนี้นะครับนะ ตามการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยคลื่น K ตัวนี้นะครับ มันก็มีระยะเวลาประมาณ เอ่อเริ่มจากปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสามสิบห้า นะครับ มันจุดกึ่งกลางของมันเนี่ย ก็คือที่ปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละครับที่ผมเคยใช้คณิตศาสตร์นะคำนวณให้ดูนะว่าที่ตรงจุดกึ่งกลาง นะของคลื่น รูปไซน์นะเพราะว่า วัฏจักรวงรอบคลื่น K หรือคลื่น Kondratiev เนี่ยมันมีลักษณะเป็นรูป sine wave เส้นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสีน้ำเงินหรือ sine wave เนี่ย คลื่นรูปไซน์เนี่ยมันจะเป็นรูปสีแดง ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่ามีขนาดการเปลี่ยนแปลงที่มากที่สุดใหญ่ที่สุดเนี่ยที่จุดกึ่งกลางของคลื่นรูปไซน์ ก็คือที่กึ่งกลางทศวรรษนี้แหละครับปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือเหตุผลนะครับ ที่ผมให้ระยะเวลาต่ำสุดที่เรียกว่าปลอดภัยคือต้องผ่านพ้นปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าทุกท่านเนี่ยนะควรจะกระจายสินทรัพย์ของท่านอยู่ในสินทรัพย์ที่แท้จริงที่ใช้อรรถประโยชน์ที่แท้จริงของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมมอง นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวออกมาว่าพบวัคซีนอย่างนู้นอย่างนี้นะเป็นความหวังอันนี้ก็เป็นนะเป็นข่าวดี แต่โดยส่วนตัวนะผมก็ยังไม่ประมาท เพราะว่าบาดแผล ทางเศรษฐกิจการเงินปัญหาเก่าๆที่มีมาก่อนโควิด สิบเก้า ปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่งช่องว่างนะทางความมั่งคั่ง นะครับที่ทางห่างมีขนาดใหญ่ นะครับปัญหาหนี้สินที่มีมาก่อน นะจำนวนมาก และหนี้สินใหม่ที่สร้างขึ้นมา หลังจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า มันยังเป็นคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบถึงทางออกของปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำหนี้สินเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ข่าววัคซีนที่มาจะดี เป็นข่าวดี เป็นความหวังสำหรับคนหลายๆคนที่รู้สึกว่า ต้องการทางออก ต้องการ อากาศหายใจโล่งๆนะ หายใจได้เต็มปอดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีวัคซีนมาก็ดูเหมือนว่า เราจะหลุดพ้นจากวิกฤตการณ์ ทางเศรษฐกิจการเงินแล้วนะ โดยที่ มีวัคซีนออกมานะ ทำให้ไม่ต้องล็อกดาวน์แล้ว ไม่ต้องมี social distancing แล้ว กิจกรรมทางเศรษฐกิจ การเงินนะครับ อุตสาหกรรมบริการต่างๆจะกลับคืนมาแล้ว แต่ปัญหาเหล่านี้นะครับที่มีมาก่อน ปัญหาหนี้สิน ปัญหาหนี้สิน ของภาครัฐ หนี้สินสาธารณะ หนี้สินของภาคเอกชน นะครับ องค์กรบริษัทต่างๆ หนี้สินครัวเรือนต่างๆ แบกหนักอยู่แล้ว แล้วยังมีมากขึ้น ในขณะเกิดโควิด สิบเก้า แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นประชาชนคนส่วนใหญ่ก็ต้องการให้มันมีความโปร่งโล่ง กิจกรรมทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามองตามความเป็นจริงก็คือว่าต่อให้ไม่วัคซีนในขณะนี้ ปีหน้าวัคซีนก็ยังไม่สามารถครอบคลุมคนทั้งโลก อย่างน้อยต้องใช้เวลาไปอีก สอง ปี กว่า นะจะวัคซีนทำงานได้นะเห็นผลต้อง สอง ปี แล้วกว่าจะเคลียร์ปัญหาหนี้สินเก่าบวกใหม่ที่สูงขึ้น ปัญหาหนี้สินที่ทับถมกันอยู่ ปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำต่างๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระหว่างนี้ ใช่ไหมเราต้องเฝ้าติดตาม ก็ดูสิครับนะ การคาดการณ์ปัญหาหนี้สินเนี่ย มีแต่สูงขึ้นสูงขึ้น ไม่ใช่เฉพาะหนี้สินในภาคของ ครัวเรือนประชาชนเอกชนนะครับ หนี้สินรัฐบาล อันนี้คือตัวอย่าง นี่คือ หนี้สาธารณะของสหรัฐนะครับ มีแต่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น คำถามคือหนี้สินเหล่านี้จะเคลียร์ได้อย่างไร คำถามนี้แหละครับ ไม่มีคำตอบ นะ เพราะฉะนั้นข่าว น่าตื่นเต้นที่เราค้นพบวัคซีน ถือเป็นข่าวดีเป็นความหวัง เหมือนเราได้ของขวัญที่หล่นจากฟ้านะครับ ว่าเราได้ของขวัญ แต่เรายังตอบไม่ได้ของขวัญชิ้นเนี้ย มันจะใหญ่พอไหมที่จะทำให้เรา กลับมา แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับ มุมมองผมนะ ยิ่งถ้าเกิดมองผ่านในเรื่องของ หลักธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ และผู้ควบคุมโลกตัวจริง นั่นคือกฎธรรมชาตินะครับ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า สำหรับส่วนตัวผมนะ ยังไม่ ยังไม่ไว้วางใจ ยังไม่ประมาทนะ ในระหว่างนี้เรายังต้องติดตามสัญญาณ ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกในปี หกสี่ และ หกห้า ต่อไป ว่าตัวเลข จี ดี พี โลกยังจะติดลบอีกไหม มันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า จี จี ดี Global Great Depression หรือไม่ เพราะมันเกิดความเสียหายขึ้นในระหว่างที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย ธุรกิจขนาดใหญ่กลางเล็กเนี่ยมีล้มละลาย ล้มหายตายจากอย่างถาวรไป ผู้คนถูกเลิกออฟจากงานไป รายได้หดหายไปในขณะที่หนี้สินเพิ่มมากขึ้น ชีวิตผู้คนองค์กรเหล่านี้จะฟื้นกลับมาได้ปกติหรือไม่ ซึ่งแน่นอนนะครับนะผมได้เคยอธิบายให้ฟังแล้วนะครับว่า กว่าเราจะรู้ว่าจะเกิด จี จี ดี หรือจริงหรือไม่เนี่ยมันต้องถึงสิ้นปี หกห้า เป็นการยืนยันทางตัวเลขนะครับนะแต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องติดตามสัญญาณต่อไปเรื่อยๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะว่าเราจะสามารถนะครับนะจะผ่านพ้นปลอดภัยจริงๆหรือเปล่าสำหรับส่วนตัวผมนะครับให้ระยะเวลาต่ำสุดที่เรียกว่าปลอดภัยคือผ่านพ้นปี หกแปด ไปนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงมุมมองส่วนตัวผม ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่เอามาคิดในสมการของการเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของนิมิตพระอรหันต์นะซึ่งพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงน้ำท่วมตึกสี่ชั้น น้ำท่วมใหญ่ น้ำท่วมภาคกลาง น้ำท่วมกรุงเทพนะ นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งในจุด checkpoint จุดตรวจวัดส่วนตัวของผมนะที่ผมมองว่ายังไม่น่าไว้วางใจ ยังจะต้องมีการกระจายสินทรัพย์ความเสี่ยงนะครับต่อไป และในระหว่างนี้ก็ยังต้องติดตามสัญญาณต่างๆ ในปี หกสี่ และปี หกห้า ต่อไปนะครับ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในทศวรรษนี้ กว่าที่เราจะเรียกว่าเราปลอดภัยจริงๆนะฮะ ก็น่าจะต้องดูผ่านพ้นปี สองห้าหกแปด ไปแล้วนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านฟังนะพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนะเพราะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยส่วนบุคคลผสมกับเรื่องของสติปัญญาเหตุผลที่พออธิบายด้วยด้วยนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ